โดยเฉพาะศีลเบื้องต้นเนี่ยนะปล่อยให้มันเกิดเองได้ไหม สมัยนี้เป็นสมัยที่คนกิเลสมากหรือว่ากิเลสน้อย นะยิ่งยุคนี้นะยิ่งจะต้องมีความภาคเพียรในการที่จะต้องรักษาศีลนะครับสมาทานทุกวันวันละหลายหลายครั้งได้ยิ่งดีเลย เบื้องต้นของการอบรมอริยมรรคมีองค์แปดนะครับสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนี่เป็นเจตสิกเป็นวิรติเจตสิก แต่ว่าปกติแล้ววิรติเจตสิกจะเกิดบ่อยๆเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าวิรติเจตสิกจะเกิดต่อเมื่อมีวัตถุให้งดเว้น วันวันหนึ่งไม่ได้มีวัตถุให้เรางดเว้นมากใช่ไหม ถ้าอกุศลบุคคลนั้นไม่มากนะอย่างเช่นเห็นข้าวของอะไรเนี่ยเราไม่ได้คิดจะรักก็จะไม่ไม่เป็นวัตถุของการงดเว้นเมื่อไหร่ที่เราคิดจะรักวัตถุนั้นแหละเป็นวัตถุแห่งการงดเว้น นะครับ ถ้าไม่มีวัตถุให้เรางดเว้นหรือว่าไม่มีเจตนาที่จะทำทุจริตวิรติจะไม่เกิด แต่เมื่อไหร่ที่มีการคิดชั่วแล้วมีสติมีการงดเว้นเมื่อไหร่นั้นวิรติจึงจะเกิด เพราะฉะนั้นการอบรมวิรติสามนี้ ท่านให้สมาทาน ก็คือตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ประพฤติชั่วทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจด้วย การตั้งใจนั่นแหละจะเป็นปัจจัยทำให้เวลาที่เราได้ประสบกับวัตถุที่จะล่วงศีลจะทำให้เราเนี่ยมีการระลึกได้ นะครับอย่างตัวอย่างท่านแสดงว่ามีอุบาสกท่านหนึ่งเป็นสมาทานกับพระภิกษุที่มีชื่อเสียงในลังกานะครับ แล้วก็เข้าป่า สมาทานศีลห้าเข้าป่างูเหลือมตัวหนึ่งก็หล่นลงมาจากต้นไม้ก็มารัดตัวไว้นะจะกิน ท่านก็ถือมีดไปจะไปตัดไม้นะก็ เงื้อมีดขึ้นมาจะฆ่างูเหลือมด้วยการรัดตัวเนี่ย แต่ก็ระลึกได้ว่าเราเมื่อเช้านี้สมาทานศีลมากับพระ ผู้ที่เป็นครูเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงควรจะต้องกระทำตามที่สมาทานท่านก็เลยก็เลยลดมีดลงลดมือลง งูนั้นก็รัดแน่นขึ้นนะความรักตัวก็คิดจะฆ่างูอีก ถึงสามครั้งนะ ตอนหลังท่านก็คิดได้ว่าถ้าเกิดเราถือมีดอยู่ในมือเนี้ย ไม่แน่เราจะทำให้ล่วงศีลก็ได้เพราะฉะนั้น เรารักศีลมากดีกว่านะตั้งใจรักษาศีลดีกว่ารักษาชีวิตก็เลยโยนมีดทิ้ง นะด้วยอำนาจของกุศลจิตที่มีกำลังนะก็เลยทำให้ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมให้ผลก็คือทำให้ปลอดภัยก็คือตัวเนี่ยร้อนจนกระทั่งงูก็คลายไปเอง นะครับ อันนี้ประโยชน์ของการสมาทานนะก็คือทำให้เราเนี่ยเวลาที่มีวัตถุจะทำให้ล่วงศีลเนี่ยจะเป็นปัจจัยทำให้วิรตินั้นเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการอบรมอริยมรรคมีองค์แปด การอบรมองค์ของอธิศีลสิกขาก็คือปุปภาคเบื้องต้นเนี่ยจะต้องมีการสมาทานสลับกับวิรติ นะเพราะฉะนั้นสมาทานทุกวันน่ะดีนะ ถ้าใครคิดว่าสมาทานแล้วไม่ดีก็แสดงว่าขัดกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าความตั้งใจเนี่ย การที่กุศลกรรมอกุศลกรรมจะมีผลมากหรือว่าผลน้อยขึ้นอยู่กับความตั้งใจนะ ถ้าตั้งใจจริงอย่างเช่นตั้งใจอย่างมากเลยที่จะทำบาป เวลาบาปให้ผลก็ให้ผลเต็มๆเลย แต่ถ้าไม่ตั้งใจทำบาป บาปกรรมนั้นให้ผลไม่เต็มที่นะให้ผลน้อย กุศลก็เหมือนกันถ้าตั้งใจที่จะกระทำกุศลด้วยจิตที่มีความบักบั่นมุ่งมั่นมากเลยก่อนทำก็ตั้งใจดีขณะทำก็ดีใจสมนัตหลังจากทำแล้วก็ปราบปลื้มยินดี เจตนาครบสามการเวลากุศลให้ผลนั้นให้ผลอย่างไพบูลย์แต่ถ้าบกพร่องการใดการหนึ่งไปกุศลนั้นก็ให้ผลไม่ไพบูลย์ มีตัวอย่างว่า กุศลกรรมของบางบุคคล นะกระทำกุศลกรรมแล้วกุศลกรรมนี้ให้ผล ตอน ปุพพเจตนาไม่ดีเวลากุศลกรรมนี้ให้ผลเกิดมาตอนปฐมวัยนี้จะลำบาก นะถ้า เป็นปุพพเจตนาไม่ดีนะ มุญจนะเจตนาดีอปรเจตนาดีบุคคลนี้พอเกิดมาแล้วก็ปฐมวัยนี้ลำบาก แต่ว่าพอถึงมัชฌิมวัยกับปัจฉิมปัจฉิมวัยก็สบายกุศลกรรมก็ให้ผล แต่ถ้าเกิดตอนปุพพะปุพพเจตนาดีแต่ว่ามัช มุญจนะเจตนาไม่ดีนะอปรเจตนาดีอีกคิดถึงกุศลกรรมด้วยจิตใจผ่องใสอีกกุศลกรรมนี้ให้ผลตอนปฐมวัยสบายพอมัชฌิมวัยเริ่มลำบากแล้ว ปัจฉิมวัยกลับมาสบายอีก นะมีไหม อนาถบิณฑิกานี่ก็ลำบาก นะในช่วงช่วงหนึ่งนะใช่ไหม ช่วงหนึ่งนี่ท่านยากจนเลยนะถึงกับว่า ในเรือนของท่านเนี่ยมีแต่ข้าวปลายเกลียนอะนะข้าวสารหักๆแล้วก็ใช้กับข้าวคือน้ำส้ม ผักดองอ่ะผักดองดองน้ำพะอูมใส่บาตรนะแต่ท่านก็ไม่เลิกที่จะทำกุศลแต่ตอนหลังมาก็อ้าวสบายอีกนะมีทรัพย์สินเงินทองขึ้นมาอีก แต่บุคคลใดที่ปุพพเจตนาก่อนกระทำกุศลก็ตั้งใจดีนะขณะที่กระทำกุศลก็ดีใจนะตั้งใจมากแต่ว่าหลังจากทำกุศลแล้วไม่เคยคิดเลย บางคนอาจจะมาเสียดายด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเวลาที่กุศลกรรมนี้ให้ผลปฐมวัยสบายมากเลยพอมัชฌิมวัยนะก็สบายพอถึงปัจฉิมวัยนี่ลูกเต้าก็ไม่ดูแลนะใครๆก็ทิ้งไม่สนใจหมดเลยอยู่ด้วยความลำเค็ญอยู่ด้วยความลำบาก เพราะฉะนั้นเจตนาเนี่ยมีผลมากเลยนะถ้าใครไม่ได้ให้ความสำคัญกับเจตนากุศลกรรมเวลาที่เขาทำนะยิ่งไม่รู้ยิ่งทำบาปหนัก แต่เวลาถึงกุศลกรรมไม่ตั้งใจ นะครับเพราะฉะนั้นให้รู้ว่า เจตนาไม่ได้เป็นองค์ของอริยมรรคมีองค์แปดก็ก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เป็นจุดเริ่มต้นของอริยมรรคมีองค์แปดถามว่าถ้าเกิดมีคนเขาไม่ตั้งใจที่จะพ้นจากวัฏฏะเขาจะอบรมอริยมรรคมีองค์แปดได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจนะ เขาเรียกว่าอัตตะสัมมาปณิธิการตั้งจิตไว้ชอบการตั้งตนไว้ชอบหรือว่าปณิธาน นะการตั้งความปรารถนานั่นแหละขึ้นอยู่กับความตั้งใจทั้งนั้น